สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ พ่อผู้ใหญ่เอาอะไรมาครับ สวัสดีครับ
จากคนใสๆ
โอ้ยคนแถวๆเฮานี่แหละผม <laughs> ได้ขึ้นมาฮอดพี่แล้วนะไอ้
ขึ้นมาเล่น เดี๋ยว
ขึ้นมาเล่นนะครับ
พอดี
พี่ชายผมเองนะครับ เคยเตะบอลนำกันนะครับ ผมก็นึกว่าไผ่นะครับ
ญาติพี่น้องไปหลายเนี่ยนะ
รู้จักกันอยู่ครับ เราไปเตะบอลอยู่บ้านผมอยู่สก่อนครับ
เนี่ยจะมีคนตามหลังจะต่อยยังไง
ยังว่าไปทางไหนก็มีแต่คนตามหลังนะคนอารักขา
อืม ราคา
เป็นผู้อารักขา สวัสดีครับคุณย่าอาชีครับ พี่เอ็มเดอร์สวัสดีครับ
อะไรคะผู้ใหญ่
เอาผู้ใดมา
เขามา
ผู้ใหญ่มา
หาป้าแตนก่อน
ลุง
ลุงในบ้านมั้ง
เอาให้ป้าแทนก็ได้
เออ
หน้าบ้านเขา
เรานอนบ่
ให้ป้าก็ได้
นี่
สงสัยไม่บ้าน
ป้าแตนเขาเอาของมาฝาก
เอา
เอาของปวดมาอีกแล้ว
ครับ
เมื่อวานผู้ใหญ่ให้ตีนไก่มา อันนี้ใหญ่กว่าเดิม ตีนงัวพี่น้องเอ้ย
ส้มตีน
ส้มตีน
อันนี้ของมากเด้อจะบอกให้
แม่นนะครับของอร่อยเลย
จ้าอันนี้เฮ็ดเองบ่ค่ะ เฮ็ดเองบ่
บอครับ
เจ้าซื้อมาจากไสไอ
ที่จะมี
ซื้อมาครับ
เนี่ยซื้อมานะครับเป็น
เดี๋ยวลง
นี่นะคะ
เดี๋ยวมันสิได้
FC นะครับพวกหัวจักกันกับเราครับ
จ้า
เดี๋ยวรอสักหน่อยเราจะมาเปิดซองเนี่ยนะ
จะไป
ซ่องอย่าง
เจ้าคิดไว้แล้วบ่ ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วจ้าขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
เดี๋ยวให้เปิ้ลไว้
ครับผม
เด้อขอบคุณหลาย
ครับ
ครับ
ๆจ้า
ไปใส่กันต่อไอเดียว
เดี๋ยวไปส่งผู้ใหญ่แล้วก็จะขึ้นไปหาอันพ่อก้อยไปเยี่ยมตา
อ๋อมีธุระกัน อ๋อว่าเพิ่นว่าเยอะว่าเพิ่นหูจักกับผู้ใหญ่นิ่มอ่ะ
นี่
นะครับ
เพิ่งรู้จักนี่ล่ะ
นี่
แต่มาแถวนี้ตั้งนานละ
อ๋อ
เป็นคนทางนี้งานแล้วล่ะ
เป็นคนมีงานหลายดีแล้วมีงานหลายนะเจ้านะ
บ๊ายบาย
เล็กภูเขา
นี่ก็ภาพบรรยากาศนะครับ ที่เดี่ยวนะครับ
นอนเลยบ่
ที่เดี่ยวแห่งบ้านห้วยปะใหญ่เนาะบ้านเจ้าเนาะ
โอ้ยอยู่เบาอยู่เบา
ที่เดี่ยวนะครับบอกเลยแล้ว เดี๋ยวเมียเจ้าก็เห็นนะ
โอ้เมียคอยแห้ง
เอาของมาให้นะครับ ลุงพลกับป้าแตนนะครับ ก็คือส้มตีนโคขุนนะครับ ของอร่อยของแถวบ้านเฮานะครับ แล้วก็เดี๋ยว เพื่อนรู้จักกันกับผู้ใหญ่นิ่มนะครับ ก็ป้าแตนก็รับมอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะไปธุระกันต่อนะครับ ส้มตีนโคขุนนี้ก็มันสุกแล้วนะครับ กินกับแจ่วนะก็อร่อยกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ส้มตำนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกินนะครับ ไปอุดหนุนได้นะครับ อยู่แถว คนยังคำนะครับ ขายเยอะนะครับ ส้มตีนโคขุนนะครับ ร้านอร่อยต้องเป็นร้าน ยายปันนะครับ อยู่ฟากเดียวกับโรงเรียนประถมนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ